ปิงปิงปิงว่า เราชอบเธอเป็นแฟนกับเรานะ อ๋อ ขอโทษด้วยเราไม่ได้ตั้งใจอะ คือว่าเราเป็นโรคตดลั่นอะเป็นแฟนกับเรานะ
กว่าแกจะมาได้สักที
นี่อย่าบอกนะ ว่ามึงตดอ่ะ มึงกล้ามากเลยนะเว้ย ที่มึงตดอ่ะ แล้วยังมาสารภาพรักกับเพื่อนกูอ่ะ
ฉันไม่ได้ชอบคนตดเหม็นหรอกนะแถมยังตดไม่รู้เวลาอีก ถ้าไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยฉันอายคนอื่นเขาสิ
แต่ว่าเราชอบเธอจริงๆนะปิง อีกอย่างใครเขาก็ตดเหม็นก็ไม่ใช่
ขอโทษนะคือว่าฉันเนี่ยไม่ได้ชอบคนตดเหม็นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นได้เดี๋ยวเราจะไปรีบรักษาเราจะได้หายตดเหม็นไง
นี่มึงโง่หรือไงฮะ เพื่อนกูเขาไม่ชอบมึงหรอกไม่ว่ามึงจะตดหอมหรือตดเหม็นอ่ะเพื่อนกูก็ไม่เอามึงคนไหนเป็นโรคตดลั่นวะ
ถ้านายหายจากโรคตดเหม็นหรือว่าโรคตดลั่นเนี่ย ก็ค่อยมาขอฉันเป็นแฟนทีแล้วกันนะ
เธอพูดจริงเหรอ ได้สิได้สิ
ปิง แกพูดจริงเหรอ
ก็พูดเล่นนะสิฉันก็แค่ให้ความหวังมันเล่นๆไปกันเถอะแก
กูก็ว่างั้นแหละ เราไปกันเถอะอย่าอยู่ดมตดมันดีกว่า เนี่ย กูจะบอกอะไรให้นะเว้ย มึงไม่ต้องไปหาหมอหรอกนู่น เห็นห้องน้ำไหมไปขี้ดีกว่า หลบดิ
หมอครับคุณหมอช่วยผมด้วยนะครับคุณหมอช่วยผมหน่อย
คนไข้ครับหมอว่าใจเย็นก่อนครับเกิดอะไรขึ้นครับ
คือว่าผมเป็นโรคตดลั่นนะครับแล้วเวลาที่ผมตื่นเต้นหรือว่าหัวใจเต้นแรงเนี่ยผมก็จะตดออกมา ไม่รู้ตัวอย่างนี้นะครับ
คนไข้ครับหมอว่าคนไข้ใจเย็นก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหมอเป็นลมครับ
ขอโทษด้วยนะครับผมตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ
คนไข้ครับ โรคที่คนไข้เป็นอยู่เนี่ยหมออาจจะรักษาหายขาดไม่ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมควรทำยังไงดีนะครับ
หมอว่า หมอพอมีวิธีรักษานะครับ
วิธีเหรอครับ อุ้ยขอโทษครับ
ก่อนจะรักษาเนี่ยหมอว่าคนไข้ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีไหมครับ ไม่งั้นหมอจะเป็นลมครับ
อ๋อได้ครับขออนุญาตครับ
ปิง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 ดูนั่นดิ เห็นตรงนั้นไหม
อะไรของแกน็อตให้ฉันดูอะไรเนี่ย
ก็ไอ้นั่นไงไอ้ตัวลั่นตดเหม็นที่มันมาจีบแกเมื่อ 2-3 เดือนก่อนน่ะ
อ๋อฉันจำได้ละก็ว่าแกดูอะไรแท้แกตดเหม็นนี่เอง
นี่ ฉันคิดอะไรออกละ
คิดอะไรออก
เดี๋ยวเรานะจะเข้าไปแกล้งมันให้มันตดลั่น ไม่โดนเพื่อนมันบูลลี่ไง
ก็ดีเหมือนกันนะช่วงนี้ฉันเบื่อๆอยากแกล้งคนอยู่พอดีเลยอะ
เดี๋ยวทำงาน เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่เด็ก
เอ้ย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ไอ้ตดไล่ตดเหม็น มึงโดนเพื่อนมึงรังเกียจแน่
เดี๋ยวนะ ทำไมตดแกหอมอะ
ฮะ เฮ้ย หอมจริงด้วยอ่ะ
ก็นึกว่าใครที่แท้ก็พวกเธอเองเหรอ
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยไม่ทำอะไรมาวะทำไมตดมึงถึงได้หอมเหมือนกับดอกไม้อ่ะ
ก็รักษากับหมอมาไงเมื่อก่อนฉันตดเหม็นก็จริงนะแต่เดี๋ยวนี้ หอมแล้ว
ฉันไม่เชื่อหรอกไหนแกลองตดให้พวกเราดมอีกรอบหนึ่งสิ
ปั่น สองคนนี่ใครอ่ะทำไมต้องให้ปั่นตดด้วย
อ๋อเปล่าหรอกพี่ ไอ้สองคนนี้มันก็แค่พวกโรคจิตชอบดมตดคนอื่นอะ ผมว่าเราไปกันดีกว่านะพี่มันมีงานต้องคุยเยอะไปก่อนนะครับ
ทำไมตดไปถึงหอมได้อะ
นั่นสิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหอมมากเลย
โอ้นี่ เราไปหามันกันเถอะให้มันตดอีกรอบนึงฉันชอบอะ